พี่น้องผม พูดละพี่น้อง ปลาสดๆเลยครับ ตัวตายตัวเน่าก็มี กลางคืนบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นนะครับ ครับโอ้ปลาขะแยงไม่ตัวอ้วนนี่ไงครับ เสียบกันตัวนี้บ่ได้หักเงียง พูดละพี่น้องผม งามๆเลยครับปลา อันนี้บ้านบ่าวไก่เอิ่นปลาเขา หมักงิ้ว <laughs> ได้หลายอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะสิพาพี่น้องมาใส่หม่องครับ สวัสดีสู่สุขุสุขคนนะครับมื้อนี้ มาหาใส่หม่องครับพี่น้อง หาใส่หม่องปลาหน่อยก่อนพอได้อยากได้กินบ่มื้อนี้ <coughs> ครับหม่องบ่าวไก่ข้างห่างครับพี่น้อง มาใส่ร่องเบิ่งใส่ไม้กะธรรมชาตินะครับ เป็นดงเป็นดอนออกเมื่อนี้ ก็สิใส่ออกไปนี่นะครับ พี่น้องผม อยู่ในน้ำกลางอยู่เรือครับเรือปกติพี่น้อง จังไดก็จังถาติดตามรับชมมึงเด้อครับพี่น้องบ่าวไก่ขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาหาใส่หม่องเอาปลาไปจากกินให้ยายไผ่สักก่อนพี่น้องผม ยายไผ่บ่ได้ปลาหลายมือละบ่าวไก่ก็หาอยู่ครับแต่ว่ามันก็ได้บ่หลายเนาะครับเนาะปลาเนี่ยสิมาลองเบิ่งมือนี้มันสิมานบ่ ถ้าติดตามรับชมกับบ่าวไก่ครับผมเดี๋ยวสิใส่ออกไปนี่แหละครับพี่น้อง บ่าวไก่จะใส่เป็นทุนร้อยนะครับ เจ้าโฟมเฮ็ดทุนร้อยเพิ่น ใส่ร้อยไว้นะครับพี่น้อง ไปครับ มองเขายุงๆพี่น้องผม มองคือมัจะนำซี่ครับ ซี่นะ เจ้ามันอยู่บ่าวไก่ป้อมป้อมป้อมมาดูพี่น้องผม ใส่ปอมใหญ่ๆไปครับพี่น้องอย่ามันจม ให้มันลอยอยู่สูงๆครับพี่น้องผม เฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดยากนี่ จะค่อยๆไปครับ จะใส่ลอยไปแน่นนะครับพี่น้องบ่ให้ฮอดพื้นนะครับเอาไก่ใส่บ่ให้ฮอดพื้น เอาปลาลอยสูงๆยามกลางคืนครับบ่ให้ฮอดพื้น ใส่ลอยไว้ ทางนี้เราก็ใส่ป้อมหนึง หมุนไปหมุนมาพี่น้องผม จังได๋จังถ้าติดตามรับชมตอนบ่าวไก่ใส่แล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่น้องยามติดตามเบิ่งครับ ครับผม บ่าวไก่ก็ใส่แล้วล่ะครับ มันหันมืดพี่น้องผม มืดตื้อๆ เลยครับตอนนี้ ตะเว็นตกดินแล้วครับ มืดแล้ว เดี๋ยวจังได๋พี่น้องจังถ้าติดตามรับชมตอนมายามเด้อครับพี่น้องผม มืดแล้วครับ มืดแล้ว บ่เห็นหุงครับ เห็นแต่ปอมมองครับ <coughs> บ่าวไก่ก็เอาโฟมลอยไว้จังซี่นะครับ ให้มันฟูๆ ไว้ นี่ก็จังถ้าติดตามรับชม ถ้าเบิ่งตอนเฮามายามมื้ออื่นเช้านะครับ ว่าสิมีปลาบ่ ปลาจะถืกมองเฮาบ่ นี่ครับ บ่าวไก่ก็ใส่ไปคือจังซั่นครับพี่น้อง บ่าวไก่ก็บ่รู้ว่าจะหมานหรือบ่หมาน จังถ้าลุ้นเบิ่งมื้ออื่นเช้า บ่าวไก่ก็จะไปใส่ไว้อีกอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็คือจะสิบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันมืด แสงบ่พอครับ ตะเว็นก็ตกดินแล้วครับพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวไก่สิเข้าไปใส่อีกจักหม่องซะก่อน มองก็ยังอยู่ครับ จังไดจังถ้าติดตามรับชมตอนเฮามากู้มายามมื้ออื่นเนาะครับพี่น้องผม จังไดจังถ้าติดตามรับชมกันอีกครับ
ยันพาไปของครับมานี่
ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดงบกพาพี่น้องมายามมองครับ ยามมื้อเช้า มานี่ก็มาพ้อพรานเอกับบ่าวกิ่งนะครับ เพิ่นมาใส่เบ็ดโฟมเบ็ดปลอมนะครับ มาลุ้นเบ็ดโฟมเบ็ดปลอมกับเพิ่นครับ ว่าเพิ่นสิได้จักโตยามมื้อเช้า ก่อนบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปยามมองนะครับ ไปครับ ครับพี่น้องผม พรานเอครับ บ่าวกิ่งครับ เพิ่นได้เรืองามเลยครับพี่น้อง มาหายามเบ็ดโฟมเพิ่นครับ ฮะ ฮะ สิตึงๆ บ่ คือบ่ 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 เออ ปลายังนั่น ปลายังนั่น ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยม ไอ้ทางเดียวมันกันดู นี่ เดี๋ยวปลาเสี่ยมนะครับ ตัวหนึ่งพี่น้อง ติดตามกันดีครับ บ่าวไก่บ่ได้มาใส่นำเพิ่นเลยพี่น้อง บ่าวไก่มาอันนี้ซื่อๆ มายามด่างยามมอง
ขาวอยู่
คลองบ่
ปีนเข้าอยู่
มีปีนเผาถืกนะครับ คือระบาดนี่ คืออะไรรุ่นระบาดนี่ ในรุ่นระบาดนี่ ในรุ่นระบาดนี่ ปลายังล่ะ
เข็ง
ปลาด ปลาเข็งคักกว่าปลาเข็งเลี้ยงอีก อุ้ย แม่นี่ ใหญ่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  เสร็จละ เอาขึ้นมาแล้วบ่ โอ้ ไอซ่อนครับ ไอซ่อน ไอซ่อน หนึ่งซ่อน พาเขาไปของอยู่เลิกๆ พุ้น นะครับ รุ่นกันอีก พรานเอรุ่นนี้แล้วครับ นั่น ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตอง ปลาตอง หนึ่งตอง ลุ้นกันดีครับ ลุ้นกับพรานกิ่งครับ พรานกิ่งยวงนะพี่น้องผม มันคลองบ่ มันพัน ลุ้นนำเพิ่นครับ ลุ้นนำเพิ่น
ขาเด่นเป็นแห่ง
ว่าถ้ามันถืก อุนางิคาวาซากิ <laughs> หยังนอกคือรุนแรง <laughs> จนเบ่ง
บ่ยาวกว่านั้น
จนเบ่งอึดๆ อัดๆ คอยจกเอา มันพาไปของข้างล่าง จักเป็นหยังล่ะวะ จักสิแม่นบ่แม่น จักมีหยังล่ะ
เสียบบ่ยาวกว่านั้น
ป่าหญ้าครับพี่น้อง มันพาไปของหญ้าข้างล่างครับ จักสิแม่นอีหยังบ่ทันได้เห็น หึ แม่นหยังล่ะ อุ้ย ปลาคอใหญ่บ่ อุ้ย ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว ปาดติโถ ติโถ ติโถ ติโถ
ที่หมุนเลิกแท้
หมุนรถหลาย เซ็ต อ้อยซอยครับพี่น้องผม ขี้อดักจะหรอ <laughs> ลงเลิกหลายขึ้นหายใจบ่ได้ครับพี่น้อง
จริงเหรอ
นี่ครับ เบิ่งรายได้อยู่พี่น้องผม ก็พอแต่ยามมาได้บ่ได้หลายเนาะ ยังอีกหลาย นี่ครับ รายได้เพิ่น นี่ อยากหากินนะครับ นี่ เออ แข็งเกลือ ซื้อปานข้ามาตาย <laughs> ไปติดตามกันดีครับ ครับ เพิ่นถืกอีกแล้วครับ ว่างหันนี่ เป็นปลาตองสองตัวครับ บ่าวไก่อ้อมมาคนละอุ้มครับ เรือบู่บ่ได้พี่น้อง เรือปกติกับเรือใหม่ สู้เรือใหม่บ่ได้นะครับ พุ่นล่ะ ไหลรวยๆ นี่ครับ หลังนี่มีอาการ เดี๋ยวจังถ่าลุ้นเบิ่งครับ พาดเอ นี่ครับ
นี่เลย
ใส่เอยกเบิ่งกันนะปลาตอง โอ้ สองตองเลย ติดต่อกัน น่าน มาเป็นคู่เซตสอง เพิ่นใส่เบ็ดโฟมครับ มื้อวานนี่เพิ่นมาวางเบ็ดโฟมกัน บ่าวไก่กะคาแต่ใส่มองอยู่ครับ ใส่ด่างอยู่ ถ่าลุ้นเบิ่งหลังนี่ครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งครับ ลุ้นเบิ่ง สิมีหยังกองก้นกุดจูดอยู่บ่ เรียบร้อยบ่ เรียบร้อยบ่ มีหยังล่ะ น่าน ปลาตองอีกแล้วครับ โอ้ หมาน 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 พี่น้อง มาหมอนี่ยังสดๆ อยู่ตัวนี้
สดเลย
หมอนี่ยังสดๆ อยู่ หมานนะครับ หมานแล้ว หมาน
2 เมตรไม่ใช่
ถ้าลุ้นเบิ่งนำเพิ่นครับพี่น้องผม ปอมตัวนี้เพิ่นก็ว่ามันพาไปของครับ จักแม่นหยังละพาไปของ ถ้าลุ้นเบิ่งนำกันครับ ใช่ล่ะ
ตาเขาคือไวเลย
เฮ้ย โอ้ย พี่น้อง ถืกเอี้ยนใหญ่ครับตัวนี้บาดนี่ อุ้ย
ดอกมันหมุนมันพัน
มันพันเนาะ ดึงขึ้นกว่าสิพ้อครับพี่น้องผม ปาด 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 ปาด
มันกัดมือได้พี่
เอี้ยน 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 พี่น้องผมพูดละ
ถึงขาต้นเบ็ด
ปาด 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 เอาไฟขีดใส่
มันก้มกัน ว่าแล้วมาแบ่งครึ่งก็ป่ะ
โอ้แบ่งเครื่องบ่โอ้ย <laughs> น่า นี่ปาดเอาครับพี่น้องบาดแล้วก็จึงดึงเสือกออกมาจังไง เรียบร้อยเพิ่นได้เอียนใหญ่แล้วครับตัวหนึง ติดตามกันดีครับ ครับผมพี่น้องปอบหนึ่งของพานเอครับมีอาการถารุ่นเมืองน้ำเพิ่นครับ ถารุ่นเมืองครับพี่น้องผม นี่เก็บเอาแต่บ่หอยโอ้ หนอนึงเรือก็จมป่อมพี่เป้วได้บอกหอยหลายหลาย
มันถูกขึ้นขนาด
มันถูกเกินขนาด ขอขึ้นมาแล้วครับ
เบาแวม
บ่แวมบ่ ฮะ
อืม
ใช่ล่ะ นั่นปลาตองครับพี่น้องผม มันโอ้ยแม่ใหญ่เนาะ บ้านเบาไก่เอิ่นปลาตองครับแต่ว่าทางไทยกรุงเทพเพิ่นสิเอิ่นปลาหยังปลาสลัดสแลบบ่หรือปลาหยังล่ะ บ่ค่อยสันทัดภาคกลาง เรียบร้อย ไปครับพี่น้องอย่ามองกับเบาไก่ครับบัดนี้มองก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ นี่ครับ มาลุ้นเบิ่งว่าสิถือบ่ นี่
อ่ะมองเข้าไป
เออพี่น้อง ครับ 3-4 ตัวมองนี่ คือเดียวคือเดียวเอาเลือกก็จะเวิร์นหลาย <laughs> หมุนอยู่จากดอกสะแบง <laughs> โอ้ยเว้ย 4 ตัวครับพี่น้อง ปลาขาวกระไทยครับผู้ละพี่น้องผม นี่ เอาแนวนี่พี่น้องผมยังบ่ได้เสียเมีย <laughs> นี่ 4 ตัว ตื่นเพชรผ่านเอบ่เอามาถือมอง
ไปนี่
นี่ตัวนึงครับนี่ สองบ่ ไม่ใกล้กัน นี่ครับพี่น้องผม นั่น นี่3 ตัวมองนี่
ปิ้งแล้ว
ได้ปิ้งแล้วครับได้ปิ้งแล้ว ปลากระเดือดก็มี ครับ เก็บไปเรื่อยๆ รุ่นกระเบาไก่ยาวๆครับพี่น้องผม คันผ่านเอครับ เบากิ่งบ่ทันในเมื่อก่อนก็สิได้พาพี่น้องเบิ่งผลสรุปรายได้เพิ่นสิได้หลายบ่บางหันเพิ่นก็ได้ปลาตองหลายตัวครับพี่น้องได้เอียนใหญ่ตัวหนึงหมานอยู่ครับเบ็ดเพิ่นก็ได้ เมื่อคืนเพิ่นมายามเพิ่นก็ได้หลายอยู่ครับ ขันสิเป็นปลาแดกก่อนซะเนาะ
ถอดเช็ดผม
ขอดเก็ดอย่างเรียบร้อยโอ้ย นี่ งามๆครับพี่น้องผม ปลากระเดือ
บ่ฮอดเจ้าลงเด้อเก้อนี่
นี่ แบบนี้มันยังบ่หลุดหนีปลาขาวมูลครับนี่ ถือหอดงูบาดนี่เอ้าเอาเข้าไป พูดแนวเอ็ดเลียด <laughs> โอ้ยแข็งเกือเดือ
เอ๊ะตอนเรือได้ย่นผม
เฮ้ย พาดเอว่าญาติงูว่าซั่นเดี๋ยวพี่น้องสิแกล้งเราให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิเอาเรือเดี๋ยวเอาเรือเขาเอา งูลอยข้ามประเทศแอฟริกันให้เบิ่ง
ไปอีกเลย
<laughs> พี่น้อง ตายเขาหล่อเอาไปเราเอ๋เอาไป งูถือกมองคนมาขาบ ของตายเขาหล่อ โอ้ อุ้ย ไปเนาะ
โอ้ยัง
เป็นตายั่งอยู่อย่างนี้ พี่น้องผม อีกหลายตัวอยู่ครับบัดนี้ ปลากลุ่มครับงามๆเลยครับพี่น้องผม ครับ โอ้โห ไปเนี่ยตะลุดลงเบื่อ หลุดลงเรือไปเหนียล่องตาย หาอยากหากินครับพี่น้องผม โอ้ยัง ถึงอีก3ครับพี่น้องผม ครับพี่น้อง ลงเด้งลงเด้งเลย ลงเด้งลงเด้งเลยครับ3ตัว สวยๆครับ ปลากุ้มครับบ้านบ่าวไก่เอิ่นปลากุ้ม นี่ ครับพี่น้องผม ถืออยู่ครับมันอยู่ ว่าได้ปลด เป็นปลากลุ่มโอ้หลุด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  โอ้นี่ครับพี่น้องโอ้ มันครับเอาไกกันเลย ก็เสียดายแท้ บอกกับพ่อวี่ครับพ่อวี่เป็นไซมองอยู่ฝั่งทางเทิง โอ้ มีสองครับพี่น้องผม สองครับปลากระไทย ปลากระ ชุด ถือแล้วครับถือแล้วพี่น้องผม นี่ครับสอง ปลาตัวงามๆเลยครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องผมไม่ได้เด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ ปวดยากอยู่ครับพี่น้องคันมันได้เข้า ขางเงือกขางเงียงเพิ่นนะครับ นี่ครับ โอ้ ปลาขะแยงครับพี่น้อง เอาอ้วนตุยแล้วครับพี่น้องผม ครับผม ถืออยู่ครับถือเนี่ยอยู่ ปลาขะแยงครับ อ้วนตุยเลยตัวนี้ ถือปลาคอตัวหนึ่ง ขี่อัดดากจรอโอ้ยไหนบ่เนาะ มาขาปลาหน่อยครับ มาขาปลาหน่อยเสร็จ <laughs> ของปลาขึ้นนี่ แดดแล้วครับแดดร้อนแล้ว นี่ก็ถือพี่น้องผม นี่พวกพี่น้อง ครับ แดดเผา บ่าวไก่ก็ยังอีกใส่หนึ่งเด้ครับพี่น้องโอ้หัวละเงียงเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นหางไว้ ปวดให้เด้ครับเพิ่นนี่ ปลากระแยง ระวังครับปลากระแยงนี่ปวดครับ ตัวนึง นี่ครับ <laughs> บ่ไกลก็หาอยากหากินจังซี่แหละครับพี่น้องผม หาปลานี่ หาเห็ดหาหน่อไม้ฮอดยามใดบ่ไกลก็หาไปพี่น้องผม มีหยังก็หากินไปครับอีสานบ้านเฮา ก็อุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ครับตัวนึง นี่ไก่พี่ นี่ครับนี่ สองครับสอง เอาตัวนี้ก่อนครับตัวนี้สิเป็นตัวรุด ตัวนี้สิรุดก่อนน่ารุดดี พี่น้องพี่น้องละ พูดละครับ ปุ่มเลยสองสามตัวอยู่นี่สี่ตัว พี่น้องคนข้างหน้าคนครับถือหลายตัวอยู่ครับพี่น้องผม พี่ครับพี่น้องผมนะ ถืออยู่ครับพี่น้องสี่ตัวห้าตัวอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ปลาขาวสวยๆครับผมพี่น้อง แดดออกมาแห้งแล้ว ตัวงามๆเลยตัวอ้วนๆไม่จะปลาไข่ครับ ปลาพี่น้องอุ้มนี่นะครับครับเบิ่งอุ้มนะพี่น้องผม ถือหลายครับอุ้มนี่ ครับพี่น้องผมอุ้มนี่ ครับพูดละ เบิ่งพี่น้องนะ เบิ่งครับพูดละ อุ้มเดียว พูด เรียบร้อยครับ ถือเป็นหมูเลยครับ ถือเป็นเพื่อนเลยปลากระไทย เออกดเนี่ยกดเนี่ย นี่ นี่ นี่ออกทั้งตาไปเลย คือร่ามกระทืบ นี่ ปลาถูอุ้มนี่ก็ได้ น้องผมพอละ ครับ งามๆเลยครับ <coughs> แค่มันถือยังสิไทยทำพี่น้องผมเบิ่งนี่โอ้ยเบิ่งไงพี่น้องล่ะ นี่ครับ เป็นปุ่มเลยครับ ปลดปลาตัว แน่ปิดท้ายรายการ ปิดท้ายรายการ หนึ่งตัว ปลาอ้วนตุ้ยครับ มันอ้วนดีครับพี่น้องผม นี่ครับตัวอ้วนสวยๆเลยครับ ครับผมพี่น้องมารับชมกันต่อครับพอละ ถืออยู่ครับพี่น้องผม นี่ ถืออยู่ครับถืออยู่ ปลาแปบพี่น้องพี่น้องพอละ ครับ ถือหลายอยู่ครับ โอ้ยสายเวลาพี่น้องซะเนาะเนาะ นี่ครับ พอละบ่าวไก่มีถึงเจ็ดปลาพี่น้อง ปลาซิวเขาใหญ่พี่น้องละ พอละครับ นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ยหลุดมือละ นี่ปวดเอาพี่น้องผม นี่ครับ พูดพี่น้องเนาะ พี่น้องครับพูด โอ้ยผมครับ ถือร้ายอยู่ครับถือร้ายอยู่ เนี่ยบ่าวไก่ขออนุญาตปลดก่อนเด้อพี่น้องผมมันถือร้าย อยู่ มันสิโดนเวลาพี่น้องครับ เวลาพี่น้องรับชมถาเบิ่ง ตอนบ่าวไก่สรุปผลงานเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่าวไก่ก็จะโพสต์ไปนี่ก็สิโดนเวลาพี่น้อง รับชมซื่อๆดูนะถืออยู่เรื่อยๆครับถืออยู่นี่ตกลงเรือล่ะ พูดพี่น้องละ นี่ตกลงนี้ก็มี ถ้ารับชมกันอีกครับ ครับผมพี่น้องสรุปรายได้กันครับมื้อนี้โอ้ยพูดละพี่น้องผม เกือบเต็มกระตาครับปลา เกือบเต็มกระตาเลยมื้อนี้ มีแต่ปลาตัวงามครับพี่น้องผมเอเล่เลยครับ บางช่วงบางตอนก็อาจจะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องผมเบิ่งนะครับเพราะว่ามันยาวมันดนครับกว่าจะแล้วปวดปลากว่าจะแล้วนะครับ กว่าจะแล้วมันก็ดนก็เลยเอาเป็นบางช่วงบางตอนให้พี่น้องได้รับชม ครับปลามีตัวงามพี่น้องผม พูดละพี่น้อง ปลาสดๆเลยครับ ตัวตายตัวเน่าก็มี กลางคืนบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นนะครับ ครับ โอ้ ปลาขะแยงมีตัวอ้วนๆ ใหญ่ๆ ครับ เสียบกัน ตัวนี้บ่ได้หักเงี่ยง ดูละพี่น้องผม งามๆ เลยครับปลา อันนี้บ้านบ่าวไก่เอิ้นปลาขาวหมากงิ้ว <laughs> ได้หลายอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ครับผม ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกนะครับ มื้อนี้ก็มันๆ อยู่ครับพี่น้อง พี่น้องผม ปลาเต็มกะตาเลยครับ ก็ถืกแน่อยู่ครับ พอได้อยากได้กินครับ พอได้ให้ยายไพคั่วตากแดด เอาไปขายของเรานะครับ แล้วก็คั่วได้พี่น้อง เอาไปห่อแล้วก็นั่งคั่วเคาะๆๆๆ ของเรา คั่วแล้วแล้วก็หมักดีๆ แซ่บๆ แล้วก็เอาไปตากแดดบาดนี้ มันแห้งแล้วแล้วก็ไปขายครับพี่น้องผม ผู้เฒ่า <laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ บ่าวไก่ก็พาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆ ครับ หาอยากหากินนำป่านำดงนำน้ำนำในไปเรื่อยๆ ครับ ชีวิตบ่าวไก่ก็ได้พี่น้องได้เอฟซีผมนี่ล่ะ พอได้เว้าได้จา พอได้พูดคุยนำ พอบ่ให้บ่าวไก่เหงานะครับ เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งอันใดดีๆ อันใดเป็นตาเบิ่ง บ่าวไก่ก็สิเฮ็ดให้พี่ให้น้องผมได้รับชมกัน อันใดฮู้เคล็ดลับอันใดดีๆ บ่าวไก่ฮู้จัก บ่าวไก่ก็จั่งสิคอยบอกพี่น้อง การเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ การหาอันนั้นอันนี้ อิหยังก็แล้วแต่ว่าแต่บ่าวไก่ฮู้ บ่าวไก่ฮู้จัก บ่าวไก่เคยเฮ็ด เคยได้ เคยหมาน บ่าวไก่ก็สิคอยแนะนำพี่น้องไปเรื่อยๆ นะครับ ฝากพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้อง อย่าทันฟ้าวถิ่มฟ้าวปาบ่าวไก่เด้อครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง สุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม ปลาครับปลา สวยๆ เลยครับ บายครับผม